สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ทำนำทุกท่าน มาชมผึ้งที่เข้าหน้าฝน คราวที่แล้วนะครับผมเคยได้โพสต์นะครับ คนคง บางท่านคงจำได้ นะครับเพราะว่ากระป๋องสีอย่างนี้แล้วก็เข้าตอนหน้าฝน กล่องนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เขียนนะครับว่า กล่อง number ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวจะไล่เขียนนะครับ คือ พอเข้าวันนั้นแล้วออก นะครับ แล้ววันก่อนผมกลับ ผมกะจะมาเก็บกล่อง ก็คือจะเผาแล้วก็เอาไปล่อใหม่ปรากฏว่า มาเข้าอีกรอบหนึ่ง ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะครับ เปิดด้านหลังเนี่ย มาเปิดแล้วมีผึ้งนะครับมาอยู่ นะครับ ดีไม่ต่อยผมนะครับวันนั้น อันนี้คือรอยเก่านะครับข้างบนเห็นไหม ที่เขา อ่าไม่อยู่แล้วก็หนีไปไหนไม่รู้ ผมก็เลยเอาไปทำเป็น ไข่ผึ้งเรียบร้อย แล้วก็วันก่อนกะจะมาทำความสะอาดปรากฏว่าเปิดปุ๊บผึ้งบินออกมาเลยนะครับเป็นรวงใหม่นะครับเนี่ย เป็นสมาชิกใหม่ก็ไม่รู้ กลุ่มเดิมที่หนีไปครั้งก่อนหรือเปล่า กลับมานะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้ชัด ให้ชมชัดๆเป็นผึ้งหน้าฝนนะครับประชากรก็น้อยนะครับ เท่ากำปั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่นานหรือยัง ผมก็ใช้ไข่ไอไอฟีโรโมนนะครับ ไข่ผึ้งไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้รวงเก่า รวงเก่าที่ ของเก่าๆนะครับ นี่นะครับกล่องนี้ คงจำได้คราวที่แล้ว ที่บอกว่าผึ้งเข้าหน้าฝน เป็นรวงเล็กๆเท่ากำปั้นเช่นเดียวกัน วันนี้ ถ่ายให้ชมว่าเข้าเข้าแล้วหนีไป ผมกำลังจะมา ทำความสะอาดกล่องเปิดปุ๊บผึ้งบินดีไม่ต่อย นะครับแล้วก็กำลังก่อ ก่อรวงได้ประมาณกำปั้นนะครับ ก็จะรักษานะครับเขาไว้ ให้ดีที่สุดนะครับ ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ